สายป่านเว้ย อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ อะไร ตามตูดแม่ทำไมเนี่ย ฮะ สายป่าน จะตามตูดเขาทำไมนี่น่ะ ฮะ จะตามตูดเขาทำไม ฮะ เฮ้ย จ้องจะกินแต่นมเว้ย ปวดขี้หรือเปล่าแม่น่ะ พูดหนาพูดหนาเขาไปคอเคลียร์กัน ปวดขี้ ไปคอเคลียร์แม่เหรอ ฮะ ไม่ห่างแม่เลยนะวันนี้เนอะ ฮะ พูดหนาพูดหนา พูดหนาแม่ลูกเขา พูด อืม เฮ้ย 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 เนาะ แม่ลูกเขาพูดนะ อืม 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 take care กันดีแท้ หืม อืม แม่เลียให้หมดเลยนู่นนะนู่นนะโอ้ยเขามีความสุขหลายโอ้ย เฮ้ยดูดูเขาดูเขา ดูสายป่านเฮ้ยเขามีความสุขหลายพุ่นนะเดียเขาแม่พุ่นนะเขาพุ่นนะ เฮ้ย เฮ้ย คอเคลียร์แม่ไม่ไปไหนเลยฮะ ฮะสายป่าน ว้าวเออ นอนซะแล้ว ฮะ นอนซะแล้วเหรอฮะนั่งซะแล้วเหรอฮะ หืม นะ เฮ้ย เดี๋ยวแม่ก็เลียให้ เนาะ อยู่กับแม่นี่แหละเนาะ นั่นน่ะ ดูแม่เขาดิ ดูแม่ดีนะ take care ดีแค่ไหนน่ะนะฮะ ฮะดูแม่สิเออเออ เออโอ้ย ดูนะกว่าจะลุกได้ มันจะเมื่อยอะไรขนาดนั้นฮะสายป่านเอ้ย ฮะ เมื่อยอะไรขนาดนั้นฮะ ฮะ เฮ้ย อืมอยู่กับแม่เว้ย ขอเคลียร์แม่เว้ย <laughs> ขอเคลียร์แม่ดีแท้วันนี้นะ ฮะ ฮะ เออ ดูเขาดูเขาดูดู นี่น่ะ อุ้ยตามก้นแม่ต่อยต่อยต่อยเลย <laughs> จ้องจะกินนมเขา สายป่านเอ้ย น่ะ เขาก็เดินหนีเนาะ เขาก็เดินหนีสายป่านก็เดินตามตูดดูนะจ้องจะกินนมเขา ไม่หิวนั่นน่ะไม่หิว ไม่หิวแต่ก็อยากดมนมเขานั่นน่ะ เฮ้ยน่ะ เฮ้ย